เกิดวันที่ สิบสาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เกิดที่บ้านเลขที่ สามศูนย์สาม หมู่สามบ้านกาญตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรคนที่สี่ของคุณพ่อพวก แม่หลงนาควิจิตร นายก้านนาควิจิตรมีพี่น้องร่วมสายโลหิตจำนวนเจ็ดคนดังนี้ หนึ่ง แม่ลาน วันทาเขียว สองแม่ผ่านผัวไทย สามนายแสงหานนาควิจิตร สี่นายก้านนาควิจิตรผู้วายชน ห้านางหนูบานาควิจิตร หกนายสมภานาควิจิตร เจ็ดนางสาววรปียานาควิจิตร ทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่นะครับ ผู้วายชนคนเดียว ประวัติด้านการศึกษาของ นายก้านนาควิจิตร จบประถมศึกษาปีที่หกที่โรงเรียนบ้านกา ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ประวัติด้านสมรสนายก้านนาควิจิตรได้สมรสกับนางแต๋ว มโนใหญ่สกุลเดิม มีบุตรธิดาสองคน ดังนี้หนึ่ง นางสาวจันทนา นาควิจิตร
เป็นตั้งครับเลยนะที่เลย
ครูอาจารย์จ้างที่โรงเรียนหนองแก้ววรวิทย์ นายธนพลนาควิจิตร กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนหนองสังวิทยายน ประวัติการทำงานและ การสร้างครอบครัวนายก้านนาควิจิตรเป็นคนขยัน ทำมาหากินเลี้ยงชีพ
เป็นตั้งครับเลยนะที่เลย
เป็นคนอดทน เป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริงและ พูดจาไพเราะ เข้ากับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้ทุกสถานการณ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายก้านนาควิจิตรได้รับตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง จากพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อย ปลายปี หกสิบห้า ปัจจุบัน ก่อนเสียชีวิตนายก้านนาควิจิตร ก็เป็นอาสาสมัคร สาธารณสุขหรืออสม ทำงานให้แก่ชุมชน กับพี่น้องแบบขยันขันแข็ง เป็นที่รักของญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงทุกคน ในโลกนี้เมื่อมีความเกิด ในเบื้องต้นมีความแปรเปลี่ยนตามมามีความย่อยสลาย ในที่สุด ชีวิตทุกชีวิตในโลกนี้ต่างก็สิ้นสุด ที่ความตายด้วยกันทั้งสิ้น ความตาย ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นายก้านนาควิจิตร ก็เช่นกัน แต่ว่าด้านการเจ็บป่วย นายก้านนาควิจิตรเป็นคนสุขภาพแข็งแรง ไม่เคยเจ็บป่วยมา ทำงานได้ทุกสถานการณ์ หนักเบาเอาสู้ เมื่อวันที่สาม เดือนมีนาคม นายก้านนาควิจิตรก็ไปทำงานตามปกติ นายก้านนาควิจิตร ได้เป็นคนขึ้นอ้อยตั้งแต่เปิดโรงเอานะไม่พักผ่อน กลางวันกลางคืน เหตุไม่คาดฝัน และไม่มีเหตุบอกล่วงหน้า ว่าจะเกิดขึ้น ต่อเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา นายก้านนาควิจิตร ก็ได้รับอุบัติเหตุ ถือว่าอุบัติเหตุใหญ่ นายก้านนาควิจิตรได้ สิ้นลมตรงนั้นเลยนะครับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะนำส่งโรงพยาบาลได้ นายก้านนาควิจิตรก็ได้สิ้นลมจากไปด้วยอาการสงบ คงเหลือไว้ แต่ความอาลัย รักเคารพอาดุล โศกสันจาก ภรรยา บุตรีบุตรตาญาติพี่น้อง แขกผู้มีเกียรติสุดยากที่จะลืมได้ แด่ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ ของนายก้านนาควิจิตรแม้นทิพย์วิมานใดๆก็ตาม ขอโปรดรับทราบด้วย วิญญาณวิถีเกิดว่าบัดนี้ครอบครัวและญาติพี่น้อง อีกทั้งท่านที่ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ได้มาพร้อมกันณ เมรุวัดป่าบ้านการแห่งนี้เพื่อ รอชาปนกิจสรีระของท่าน กรรมใดๆหาก ทุกท่านที่นี้ได้ร่วงเกิน ต่อท่านด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้า และรับหลังทั้งเจตนา และหาเจตนาไม่ได้ก็ตาม ขอโปรด อโหสิกรรมนั้นๆให้แก่ทุกคุณได้เถิดขออาราธนานิมนต์ วงวีรชัย ปัญญาพโล ประธานฝ่ายสงฆ์เจ้าวัดวัดพาบ้านกลางขออาราธนานิมนต์ครับ
โอ้บรรยากาศเนี่ย สุดเส้นนะ นี่มัน
อันลองเพลงเพิ่นสิลองตอนตอนจุดเพิ่นบอก